นะก็ฝากพี่น้องพี่น้องตำรวจลองพิจารณาดูนะครับที่เขามาติดแฮชแท็กว่ากูจะเปิดมึงจะทำไม นะแล้วก็บอกว่าถ้าใครเอามาโพสต์ชักชวนเนี่ยเป็นการทำผิดกฎหมายเนี่ยเข้าใจครับแต่ในสถานการณ์แบบนี้การแสดงอารยะขัดขืนเนี่ยเราต้องดำเนินคดีกันถึงขนาดนั้นใช่หรือไม่ครับก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะผมว่าท่านก็ต้อง นะการบังคับใช้กฎหมายก็ต้องคำนึงถึงกาลเทศะ นะการพูดการจาก็เหมือนนายกเนี่ยนะจ๊ะเนี่ย นะ คนติดโควิดมากขึ้นทุกวันวันละห้าหกพันคนตายวันละหลายสิบคน ยังไปนะจ๊ะ Take me home กันที่รถ Take me home แล้วก็หัวเราะกันคิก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 มันมันเหมาะสมหรือเปล่า เข้าใจว่าท่าน ต้องการความเป็นกันเองกับผู้สื่อข่าวแต่พฤติกรรมของท่านที่แสดงออกมาเนี่ยมันสังคมเขารับท่านได้หรือไม่ท่านก็ลองไป ลองไปอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลดูนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ นะครับการไปต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ภูเก็ตก็โดนโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้ ไปทำไมคึกคืนกันเลยนะคึกคืนเลยนะคนในกรุงเทพ นะไม่มีเตียงไม่มีหมอไม่มีวัคซีนทำไมไม่อยู่ในกรุงเทพไม่ดูแลคนที่กำลังได้รับทนทุกข์ทรมานอันนี้ก็เป็นเสียงวิจารณ์ไปยังท่านนายกนะจ๊ะ ส่วนท่านจะคิดยังไงก็ตามสะดวกนะครับแล้วก็โรงพักนางเลิ้งนี่ก็ดำเนินคดีพวกที่หมิ่นนายกเยอะแยะ นะครับเยอะแยะอัจฉริยะก็โดนไปด้วยหมิ่นนายกว่ามัน ก็สมควรหรือเปล่าต้องไปดำเนินคดีกับเขาหรือไม่ หรือต้องการที่จะเชือดไก่ให้ลิงดูว่าเฮ้ยวิจารณ์นายกไม่ได้นะ วิจารณ์นายกต้องพูดจาสุภาพพูดจา ไม่สุภาพไม่ได้นะนายกรับไม่ได้ นะ ก็อยากจะถามท่านนายกนะจ๊ะว่าตอนนี้ประชาชน รับ พฤติกรรมและความสามารถในการบริหารงานนะ ที่ประชาชนยังไม่พอใจได้หรือไม่ประชาชนทุกวันนี้รับ นะรับรับท่านได้ไหมล่ะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเนี่ยก็ฝากไว้ นะก็มีสองด้านนะครับเหรียญนะ นะเพราะนั้นก็อยากจะฝากนะครับที่นายกไปมีลูกน้องลูกน้องไปแจ้งความดำเนินคดีประชาชนนะถ้าถอนได้ก็ถอนไหม ยังไงฝากถอนอัจฉริยะไปด้วย นะครับนะเพราะว่าอัจฉริยะยังเป็นบุคลากรที่เป็นประโยชน์กับสังคม ฝากเพื่อนผมไปด้วย มันผมว่ามันไม่ค่อยได้ประโยชน์นะครับเราเป็นนายกรัฐมนตรีใครเขาด่าหน่อยถึงแม้คำหยงคำหยาบแล้วก็ทนทนไปนะครับ นะ ก็การเป็นนายกเนี่ยก็ไม่มีใครเขาบังคับให้มาเป็นที่ไหนล่ะ ตัวเองก็อาสามาเป็นเองแล้วโดนประชาชนด่าก็ต้องทนหน่อย ประชาชนยังต้องทนนายกมาตั้งเจ็ดปีแปดปีแล้วสมัยก่อนนายกก็พูดจาก้าวร้าว ก็โชคโคกหากอ่ะ ปะทงปะโทอะไรต่างๆเยอะแยะ ประชาชนยังทนได้มาเจ็ดปีให้โอกาสท่านนายกก็บริหารชาติบ้านเมืองมาเจ็ดปีเพราะนั้นก็ฝากท่านนายกก็อย่าไปดำเนินคดีใครเลย นะท่านเป็นใหญ่มีอำนาจโอ้โห สูงสุดของประเทศแล้ว การแก้ปัญหาโควิดท่านก็มีอำนาจถึงสามสิบเอ็ดฉบับกฎหมาย อำนาจก็อยู่กับท่านคนเดียวรวบอำนาจอยู่อะ อำนาจพลกงพลกอะไรนะครับท่านต้องมีความเมตตาต่อพี่น้องประชาชนเยอะๆไปถอนแจ้งความเถอะ นะครับ นะครับพี่น้องฝากไปถึงนายกนะครับยกมือไหว้นะครับไปถอนนะถอนนี่หมดนะครับไปแจ้งความประชาชนไว้ใครตะใครอ่ะ นะลูกน้องไปแจ้งอ่ะนายกไม่ได้ไปเองอ่ะ ถ้านายกสั่งมันก็ต้องไปถอนหมดอ่ะ นะครับ เออ เออแล้วมาเมื่อ เมื่อเช้าก็ดูเห็นก็มีแชร์คลิปพยาบาลทำงานจนเป็นลม นะต้องถอดแมสถอดอะไรเอายาดมแอมโมนงมาเนียนะเหนื่อยจนไม่รู้จะเหนื่อยอย่างไร อยากให้นายกลองเดินทางไปดูเขาบ้างดิ ภูเก็ตไม่ต้องไปแล้วครับให้ลูกน้องไป ไปดูที่เนี่ยพยาบาลเนี่ยเขาเหนื่อยจนไม่รู้จะเหนื่อยยังไง นะครับเขาแชร์กันทั่วโซเชียลเลยจริงเท็จอย่างไรผมไม่ทราบ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะพยาบาลทำงานจนเป็นลมถ่ายคลิป ลองไปดูบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาเป็นยังไงบ้าง นะจ๊ะอืมไม่ใช่มานั่งคุยกันออกทีวีออกสื่อแล้วก็หัวเราะกัน <laughs> หัวเราะกันเกิกอักเกิกอักประชาชนจะ จะจะตายกันหมดแล้ว นะวันๆได้รับโทรศัพท์ก็ติดโควิดติดโควิดตะกี้ก็เพื่อนผมเป็น ผู้บริหารงานด้านกฎหมายของธนาคาร ก็โทรมาก็เขาบอกว่านะอ่าพรรคพวกติดโควิดแล้วเขาก็นั่งอยู่ในรถด้วยเขาก็เครียด วันๆมีแต่คนติดโควิดสมรักก็ติดโควิด ดาลงดาราติดโควิดกันหมด นะคนมันวิตกกังวลเพราะนั้นก็ฝากนายกกันไงๆก็ดูแลประชาชนที่เขาได้รับความ เดือดร้อนจากโควิดนะจะกินจะอยู่จะอะไรมันลำบากกันไปหมดนะ ฝากด้วยฝากด้วย นะหลายๆคนก็บอกว่าอยากให้โทนี่อยากให้ทักษิณกลับมาเป็นนายกอีก นะเรียกร้องโทนี่บอกโทนี่เมื่อไหร่จะกลับมา กลับบ้านเรารักรออยู่นะครับนะจะกลับมาได้ยังไงล่ะหมายจับก็มีคดีความก็มีคำพิพากษาก็มี นะการที่โทนี่จะกลับมาเมืองไทยมันมันกลับมาได้แต่มันต้องติดคุก นะยกเว้นไว้รับการอภัยโทษ นะครับก็ว่ากันไปครับตอนนี้คนก็นึกถึงแล้ว นะนึกถึงโทนี่แล้ว นะครับนะเพราะว่า ท่านนายกประยุทธ์นี่ก็อยู่มานานเจ็ดปีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะจำผิดขอโทษด้วยท่านก็ลองดูนะครับสิ่งที่ทำทุกวันนี้ท่านเป็นไง มันต้องแก้ไขยังไงไหมไอ้นะวัคซีนทางเลือกไฟเซอร์โมเดอร์นาก็เนี่ย นะประชาชนก็ถามว่าทำไมยังไม่ได้ สั่งซื้อไปหรือยัง สั่งซื้อช้าหรือเปล่า นะมีเรื่องเงินทอนมีหัวคิวหรือไม่มีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไหม ทำไมสั่งซื้อมันแค่สองยี่ห้อไอชิโนแวค นะกับไอ้อะไรเนี่ยไอ้แอสตราเซเนกายี่ห้ออื่นทำไมไม่ซื้อ ทำไมสั่งซื้อช้าเนี่ยประชาชนก็ตั้งคำถามนะ นะครับแล้วตอนนี้ยังไงเนี่ยจะจะเมื่อไหร่จะได้มานะดูแต่ข่าวดูแต่ข่าวนะบางคนบอกดีแต่พูดหรือเปล่า นะทำให้ดูหน่อยเมื่อไหร่ยังไงสัญญงสัญญาที่ซื้อขายเอามาตีแผ่ดูสินะเขียนสัญญายังไงประชาชนอยากรู้ เพราะเงินภาษีนะครับไปซื้อวัคซีนมาเนี่ยมาฉีดประชาชนทำไมสัญญาถึงไม่เปิดเผย สังคมอยากรู้อะนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ นะครับอยากรู้ครับ เออนะมีค่าคอมมิชชั่นไหมเนี่ยสังคมก็ถาม นะครับนะนะฮะ ซื้อมาแพงเกินจริงหรือเปล่าเออเห็นนะเนี่ยเขาสงสัยอ่ะ มีค่าหัวคิวไหมนะนะครับเงินภาษีนะครับ เออนะครับอืม อยากให้นานายก ลาออกแล้วให้คนอื่นลองมาบริหารประเทศบ้างประชาชนก็บอก อืมสมรักฉีดไปแล้วสองเข็มยังไม่รอดเลยแสดงว่า วัคซีนที่ฉีดสองเข็มเนี่ยมันมีประสิทธิภาพหรือเปล่า ช่วยตอบด้วยนะฉีดไปสองเข็มแล้วยังไม่รอดเลยสมรัก หมอผู้หญิงที่โรงพยาบาลรามาก็สองเข็มก็ไม่รอดเหมือนกันสรุปแล้ว นะเอาอะไรมาฉีดกับประชาชนและทำไมต้องเอาไอ้สองยี่ห้อนี้ ประชาชนก็ตั้งคำถามทุกวันทำไมทำไมไม่ปล่อยให้นำเข้าเสรีเลย นะโรงพยาบาลไหนอยากนำเข้าก็เข้ากันเสรีเลยไม่ต้องไปผ่านอะไรเลยทำไมไม่ปล่อยนำเข้าเสรี นะครับสังคมก็ตั้งคำถามไปยังรัฐบาล นะครับตั้งคำถามไปยังรัฐบาลนะครับ อืม นะครับนะนะ นะครับ เอาน้ำเกลือมาฉีดหรือเปล่านี่บางคนก็คิดไปถึงขนาดนั้นนะคิดอาจจะคิดมากไปหน่อยน้ำเกลือคงไม่ละมั้ง นะเอาเจลมาฉีดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ตั้งคำถามไปนะ นะแต่คิดว่ารัฐบาลก็คงไม่ได้ทำหรอก ชุกรูนะครับนะไซต์งานก่อสร้างพระรามสี่เกิดผลกระทบหลังจากสั่งปิดแคมป์คนงาน นะครับ ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุฝาท่อพักชั่วคราวทรุดทำให้มีรถยนต์ได้รับความเสียหายสี่คัน นะนะครับวิศวกรรมสถานก็เรียกร้องให้เปิดไซต์งานและก็ ทำมาหากินก่อสร้างปกติอันนี้ก็เป็นข่าวจากสามมิติ นะครับข่าวจากสามมิติของคุณกิติสิงหาปัตย์ ก็เพราะว่าเขาปิดแคมป์คนงานก็เลยไม่มีใครไปดูแลไซต์ ก็ปรากฏว่าฝา นะฝาท่อพัก ทรุดตัว นะ รถตกลงไปได้รับความเสียหายสี่คันนี่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายรัฐบาลก็ลองต้องไปทบทวนหรือไม่ หรือดีอยู่แล้วก็แล้วแต่นะก็เนี่ยก็เนี่ยก็มีข่าวมาแล้ววิศวกรรมสถานก็บอกให้เขาทำงานก่อสร้างตามปกติ นะอย่าไปทำแบบนี้ปิดเนี่ยมันก็ทำให้เสียหายแล้วเนี่ยไม่มีคนไปดูแลไซต์งานทำไปทำมาก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทรัพย์สินเสียหายต่อไปก็มีคนตายอันนี้วิศวกรรมสถานเขาว่าอันนี้ผมเอาข่าวมาจากสามมิติ นะครับเข้าใจนะครับอืม นะข่าวเราก็ตรงไปตรงมาครับไม่ต้องห่วงนะ นะอืม อืม นะครับ สามปอมั่นใจฐานอำนาจเมินวิกฤตศรัทธาประชาชนเอานี่ไทยโพสนะ เขาบอกสามปาสามปอมั่นใจฐานอำนาจเมินวิกฤตศรัทธาประชาชนเออไปเรื่อยนะ แล้วแต่จะยังไงก็ตามสะดวกสบายแล้วคุณพ่อเอ้ย ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์คืนแรกยังเงียบเหงาอืม นะครับล้มทั้งยืนพยาบาลหมดแรงเหนื่อยจนไม่รู้จะยังไงนะครับอันนี้ก็ลังดังเลย นะครับอืม ถามหาไฟเซอร์โมเดอร์นาสปุตนิก ชิโนฟาร์มเมื่อไหร่จะได้ทีหนึ่ง นะครับ อืม อืมนะครับ เออนะครับจะว่ายังไงกันเนี่ยครับเออนะฮะ อืมคนเราก็ลำบากกันหมดแล้วเนี่ยเออเอายังไงก็ดีครับลุง นะอืม